สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพี่น้องอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกับช่องฮักนะสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาดามหน่อยพาพี่น้องมาค่ะ พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะตำบักหุ่งวันนี้บักหุ่ง ขายอยู่ประเทศสวีเดนคือมันหายากกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กุ้งสด กุ้งสดตัวใหญ่ๆค่ะเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะกุ้งสดตัวใหญ่ๆแล้วก็แคบหมู แคบหมูแล้วก็นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ปูตัวใหญ่ๆจากนอร์เวย์ค่ะพี่น้องค่ะประเทศนอร์เวย์ค่ะ พี่สาวเอามาฝากจากประเทศนอร์เวย์กุ้งแต่มาดามหน่อยจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะเอามากินวันนี้แต่พอดีเอาออกมาแล้วก็มาต้มค่ะพี่น้องค่ะเอามานึ่งเอามานึ่งเอาปูมานึ่งให้มันสุกก่อนปกติเราจะแช่น้ำปลาค่ะพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้แช่น้ำปลาแต่เอามา นึ่งให้มันสุกค่ะพี่น้องค่ะปูตัวใหญ่ๆปูประเทศนอร์เวย์ค่ะ ตัวบักไงบักไงค่ะพี่น้องค่ะ มากินกับตำบักหุ่ง กับ กระเทียมโทนค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ แคบหมู ส้มตำ กุ้งสด กระเทียมโทน พร้อมกับผักค่ะพี่น้องค่ะ สะระแหน่ กะหล่ำแล้วก็ถั่วพิสดาร บ่เคยเห็นคือกันกับพี่น้องค่ะแต่ว่ามันไม่มีถั่วอย่างอื่นก็เอาแบบนี้ จะซื้อมาตำด้วย ก็เลยเอามากินด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อ่าถั่ว บ้านเฮาเอิ้นถั่วอีหยังล่ะค่ะพี่น้องค่ะแบบนี้มันมีขายที่ร้านแขกค่ะก็เลยเอามา กินกับส้มตำจะมาตำถั่วนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะใช้แทนได้อยู่ค่ะพอเอามาตำบ่อยๆใช้แทนถั่วได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะรสชาติยังไงกรอบหวานอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้ามันบ่หลายหมื่นมันเหี่ยว ถือว่ากรอบถือว่าหวานค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือบักถั่วนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สะระแหน่บ้านเพิ่นกะรสชาติเพี้ยนไปหน่อยนึงแต่ก็ทดแทนได้ค่ะอันนี้คือกะหล่ำปลี โอเคเรามากินกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มาดามหน่อยจะอ่า แกะปูค่ะพี่น้องค่ะ ปูตัวใหญ่ๆน่าจะหวานดีนะ นี่ไง อืม อืมเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อขอซิมมึงจักหน่อยเนี่ยเด้อ เอ่อจริงๆแล้วจะเอาอ่าดองน้ำปลาคืนหนึ่งแล้วก็มาตำนั่นแหละน่าจะดีค่ะพี่น้องค่ะ แต่ตอนนี้ก็บ่ทันแล้ว บ่ทันบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ กินมันปู อืม อืม ตามมาดูตามมากินกับพี่น้องค่ะ อืมหวานหวาน เนื้อหวานดีค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันเนื้อหน่อยเนาะตัวใหญ่อยู่แต่ว่าเนื้อบ่หลายเลยค่ะ อืม หวานกับพี่น้องค่ะหวาน อืม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาคือพากินส้มตำเอาคือมากินกับปูเนาะว่าซั่น เป็นปีแล้วเด้ค่ะบ่ได้กินกับพี่น้องค่ะนี่พี่สาวมาฝากเมื่อวาน มาจากนอร์เวย์ค่ะ ปูนอร์เวย์ อืม อืม แซ่บดูค่ะพี่น้องค่ะ ที่จริงมันจะมีไอ้ ไอ้ไอ้แนวแนวหนีบปูนะค่ะพี่น้องค่ะคือครีมนั่นแหละ แต่ว่ามาดามหน่อยบ่ได้หา เอาซ้ำนี้ก่อนล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม เนื้อหวานดีคักค่ะพี่น้อง มาค่ะที่นี่ มาค่ะ เรามากินตำบักหุ่งกันค่ะพี่น้องค่ะ อืม อือหือ สุดยอดเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้มีขนมจีนค่ะพี่น้องค่ะเลยต้ม อืมกรอบดีอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ บักถั่วบ้านเฮาเอิ้นบักถั่วอีหยังเนาะ กรอบดีเด้ค่ะ แต่ว่ามันก็หวานหวานเวลาตำนี่แซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเด้อมาดามหน่อยสวยมือก่อนเด้อ อืม มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดนๆจังได้กินเทื่อนึงหรอก แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแท้ ปกติแล้วสิตำหัวผักค่ะพี่น้องค่ะ แคบหมูประเทศสวีเดน ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง เป็นแบบนี้ค่ะพอแก้ขัดได้อยู่ ของประเทศสวีเดน กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ มาค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียมโทนพี่น้องค่ะ แคบหมู อืม สุดยอดสุดยอดพี่น้อง สุดยอดคือใบอ่อน คือแม่ของเฒ่าฮ่องปงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดคลิป ไอ้แม่มากินน้ำนะ เฒ่าฮ่องปง สุดยอดคือใบอ่อนแม่แล้วว่ะ อืม กับปูนี่เดี๋ยวเอาไว้แทะหลังจากลงคลิปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อหวานหวาน มาดามหน่อยเอามาหนึ่ง ปูตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ตัวบักง่าย หนึ่งเอา หนึ่งค่ะ เสียดายแต่เป็นตัวผู้เป็นตัวผู้ อืม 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 แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยวปูนี่สิแกะแล้วก็จิ้มน้ำส้มตำเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งกับเนื้อหวานหวาน กุ้งตัวใหญ่ๆเนื้อหวานหวานค่ะพี่น้องค่ะ จิ้มกับ กระเทียมโทนกระเทียมดอง อืม แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ กินตลอดเวลาค่ะพี่น้องค่ะว่าแต่หิว บ่ได้ระบุเวลาเวลาใดก็บ่ฮู้แล้ววันเนี่ย ตอนนี้เวลาใดล่ะ บ่ายสามบ่ายสี่แล้วพี่น้องค่ะ บ่ายสามบ่ายสี่ประเทศสวีเดน หิวยามใดก็กินว่าแต่มีของ ว่าแต่มีแนวมัก กินได้เบิดมื้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นบ่แน่ใจฝนตกบ่ถ้าฝนบ่ตกจะพาไปเก็บ พาไปเก็บเห็ดนางเอ้ยหอยนางรมค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องไปเก็บหอยนางรม เดี๋ยวจะมากินให้เบิ่งจักสองสามตัวพี่น้องค่ะหอยหลายหลายเขาว่า ลูกชายว่าเขาขายอยู่เมืองไทย เจ็ดแปดตัว เป็นพัน อยากกินเพิ่นว่าอืมจะมัน คนมักกินแบบนั้นน่าจะมาอยู่ กับแม่ อยากกินปานใดก็ดงเดินไปเอา ลงไปทะเล หลังบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะทะเลลึก มันเป็นหาด แล้วก็ไปเก็บเอา หอยนางรม อืมโอเคแล้วค่ะพี่น้องค่ะคำสุดท้ายแล้วเด้อ เพราะว่าหยังเพราะว่ามันจะยี่สิบนาทีแล้ว จะยี่สิบนาทีแล้ว มากินให้พี่น้องเบิ่ง คำใหญ่ๆ อืม เข้ากันดีกันดีกับสะระแหน่ คำหนึ่ง อืม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ติดตาม พาพี่น้องมากินนานๆทีได้กิน แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ